ตาเหยี่ยวเซียนบอลวิเคราะห์ไม่มัว ชัวร์ทุกคู่ ตาเหยี่ยวการันตี วิเคราะห์คาดการณ์แอสตันวิลล่าพบแมนยูพรีเมียร์ลีก ทั้งเจ้าบ้านสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยฟอร์มการเล่นร้อนแรงชนะติดต่อมา เก้า นัดติด และยังลุ้นทำสถิติชนะติดต่อกัน สิบ เกมติดในรอบ ร้อยสิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ บอกเลยว่าลูกฮึดมาเต็มแน่นอน ส่วนทางแมนยูฟอร์มน่าเป็นห่วง หลังชนะไปเพียง สอง จาก ห้า นัดล่าสุด และกำลังเผชิญกับวิกฤตตัวเล่นเจ็บในแนวรับทั้งมัตไทเดลิก และแฮร์รี่แม็กควายที่ยังไม่หายดี ทางเจ้าด้านภาษีดีแรงใจมาเต็ม คาดการสกอร์ แอสตันวิลล่า สอง ศูนย์ แมนยู ไฮเดนไฮม์พบบาเยิร์นมิวนิกบุนเดสลีกา ไฮเดนไฮม์กำลังเสียอาการหลังแพ้ไป สิบเอ็ด เกมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด และไม่ชนะใคร สิบสอง จาก สิบห้า นัดล่าสุด อีกทั้งแพ้เกมในบ้านไปถึง สิบแปด จาก ยี่สิบ นัด กลับกันทั้งบาเยิร์นระเบิดฟอร์ม ยิงนับเฉลี่ย สามจุดหกสี่ ลูกต่อเกม ผลต่างประตูได้เสียบวกถึง สี่สิบ ทิ้งห่างเจ้าบ้านและยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ คาดการสกอร์ ไฮเดนไฮม์ ศูนย์ สอง บาเยิร์นมิวนิก คิโรนาพบแอตมาดริด ลาลิกาสเปน คิโรนาพบกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะยาวเป็นหางว่าวและกำลังอยู่ในโซนเสี่ยงตกชั้น ทีมที่ขาดนักเตะชุดหลักและแรงกดดันจากการตกชั้นทำให้พวกเขาด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด ส่วนตราหมีแอตมาดริดกำลังคึกหลังบุกไปชนะบาเลอาเรส ในศึกโกปาเดลเร ตีตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีม บอกเลยว่าพวกเขากำลังขาขึ้น คาดการสกอร์ คิโรนา ศูนย์ สอง แอตมาดริด บียาเรอัลพบบาร์เซโลนา ลาลิกาสเปน เป็นอีกคู่ที่น่าจับตาดูเนื่องจากบียาเรอัลสถิติโหด เปิดบ้านไม่แพ้ใครถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบ เกมลีกล่าสุด แต่บาร์ซ่าก็ไม่น้อยหน้าจ่าฝูงของเรา แข่งไป สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบสี่ นัด แพ้ไปแค่ สอง นัด ชนะรวด หก นัดล่าสุด นักเตะอยู่ในฟอร์มดี บอกเลยแมตช์นี้สนุกแน่นอน คาดการสกอร์บียาเรอัล หนึ่ง สอง บาร์เซโลนา เรอัลเบติสพบเกตาเฟ่ ลาลิกา คู่เล็กที่ลุ้นไม่เล็ก เรอัลเบติสกำลังกระหายชัยชนะ อยากจะจบ top four สุดใจ แต่บรรดานักเตะดันนัดกันเจ็บและไปรับใช้ทีมชาติอย่างไม่เป็นใจ แต่ทางเกตาเฟ่กำลังเสียส่งหลังแพ้ สาม นัดรวด คาดการสกอร์ เรอัลเบติส หนึ่ง ศูนย์ เกตาเฟ่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับเราตาเหยี่ยวเซียนบอลด้วยนะครับ